Hello?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานั่งกินมาม่าแล้วก็แซลมอนดองกันนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการกินข้าวก่อนออกไปเที่ยวนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราอยากจะมาแชร์ว่า อ๋อ เราเป็นคนที่ผอม เราน้ำหนักไม่ถึง 40 เลย เราผอมมาก เวลาสมมติว่ารถวิ่งผ่านเนี้ย แล้วเราก็จะแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าตัวมันจะปลิวอะค่ะ เราก็เลยแบบว่า ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็รู้สึกว่า อุ๊ย อยากน้ำหนักมากขึ้นกว่านี้ แต่พอเราเริ่มรู้สึกว่า เราเหมือนโตขึ้น และการเผาผลาญจะน้อยลงเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วมันก็เหนื่อยมากเลย แล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็กิน แต่มันมีช่วงที่เราเบื่ออาหารนะคะ เราก็เลยพยายามที่จะไปดูคลิปของคนที่เขากินอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราหยุดไม่ได้ค่ะทุกคน เราหยุดไม่ได้เลย เราก็จะกินเรื่อยๆ เหมือนแบบ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเบื่ออาหารนะคะ ก็คือเราจะพยายามแบบว่าดูคนอื่นที่เขากินอาหารอร่อยๆอะค่ะ กินแล้วเราก็กินตามเขา เราเป็นอยู่อย่างนั้นนะประมาณนานอยู่เหมือนกันสักพักหนึ่งเลยแหละ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่เบื่ออาหาร เริ่มไม่เบื่ออาหาร เริ่มหาเมนูใหม่ๆที่เราแบบว่าเราไม่เคยกินหรืออะไรเงี้ย เราก็กิน ถ้ามันถูกปากเราก็กินบ่อยขึ้น คือเราจะไม่กินอาหารซ้ำๆนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มน้ำหนักก็สามารถทำได้ แต่ตอนนี้เราเพิ่มขึ้นมาได้แล้ว แต่ตอนนี้คือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมันไม่สามารถที่จะลงได้ เราก็ต้องออกกำลังกายเอา แต่เราอย่าไปฟิกที่น้ำหนักกันดีกว่านะคะ ถ้ากินแล้วมีความสุขก็จงกินต่อไปนะคะทุกคน แต่ขอแค่ให้เรากินแล้วแบบว่าออกกำลังกายบ้าง จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ถ้าใครบอกว่าตัวเองอ้วน แล้วอยากอดอาหารไม่ต้องอดค่ะ กินไปเลย แล้วออกกำลังกายเอานะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ